หลังมันมา
ไหนอะ
มันอยู่ต้นไม้แป๊บนึงขอกินข้าวแป๊บ จะตายแล้ว มึงเก็บ
ถ่ายคลิปยัง กูจะได้เป็นพิธีกร
ถ่ายแล้วเอาเลย
แม่งไม่ได้ยินเสียงกูช่างแม่งเหอะสวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมา ล่าโจรกันนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ให้กับช่องขอบคุณ In Game ซีเอสด้วยนะ
หลังหลัง
ไป
หลังต้นไม้
ไป
แป๊บแป๊บคือ กูโดนสองดอกกูตาย
ไอ้มันไม่หิวเลือดให้กูเลยวะ
เลือดเต็มไหม
ยังไม่เต็ม
เลือดกูใกล้ละ
เหลืออีก3ดวงก็เต็ม
มันมามามา เฮ้ยมันเดินเข้าไปในถ้ำ
ระหว่างนี้แหละระเบิดถ้ำเลย นั่นโอ้โหแม่งเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยสัตว์
เออไงกูถึงถอยหลังนี่ไง มึงเราเคลียร์ต้นไม้ไหมกูไม่ไหวแล้วต้นไม้อ่ะ
มานี่ก่อน เคลียร์ต้นไม้อะไรเวลานี้วะ
ไม่
มันเป็นที่แอบเนี่ย เอ้มึงดูในกลุ่มในกรงตรงนั้นดิทำไมมันถึงขังพวกมันเดียวกันกันเองวะ
อันนั้นน่าจะเป็นพวกทรยศ ก็เหี้ยแล้วมัน
ใช่เหรอ ไม่เราย่อมันไม่เห็นเรา
ไม่เห็นก็เหี้ย
เราไปปล่อยพวกเพื่อนทรยศมันออกมาไหม
สักพักมันลุมเราทำไง เราต้องเก็บไอ้ตัวที่อยู่เดี่ยวๆก่อนมึงเห็นมันไหมบนเขา
พร้อมยัง กูกินข้าวแป๊บ
เฮ้ยแน่จริงก็ลงมาดิกูไม่กลัวมึงหรอก
ทำไมมันตัว ไม่ใช่เหรอวะมึงถ่ายคลิปแล้วจริงๆใช่ไหม
ถ่ายแล้ว
อย่าลืมติดตามช่องกระพุน In Game ด้วยนะ
โอ้ยหนวดมึงบังตัว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมา
เฮ้ยช่า
เห็นตรงนั้นไหม
มาดิซาด
ระหว่างที่มันกำลังเอามึงอยู่นั้น กูก็สอยลอยดังแบบเนียนๆ
เดินมาดิ เดินมาดิ
มา ไม่กลัวเลยสมาให้หมด
เดินมาดิ มาแล้วมันมาแล้วกดย่อกดย่อ
ให้หมด ย่อแล้ว
เฮ้ยมัน
เครื่องกูแหลก
ตายตายตาย
อย่าลืมติดตามช่องกระปุน In Game ด้วยนะครับ
ไม่เราไม่ได้ไปไหนสักทีนอกจากตรงเนี้ย
ไปยังไปเถอะ
เฮ้ยมึงมีไอ้นั่นไหม ขวาน
มีอะไรล่ะมี
หลัง ไม่ใช่โจรแต่เป็น skeleton โอ้โห enchant มาเชียวไอตัวข้างในอ่ะ
กูจะตายเพราะ skeleton อ้าวกูติด bug
มาช่วยแล้วเพื่อน
มาดิสัตว์
มาช่วยแล้วเพื่อนมึงมันยิงกูอยู่มึงขึ้นมาหลอยมันเลย
ก็เหี้ยยิงกูเนี่ย
ไอตัวข้างในมันไม่ยิงเราเหรอ
อย่าปล่อย
แต่เราอย่าไปยุ่งกับมันเลย
มันจะยิงเราได้ไงมันยังไม่เห็นเรา กลัวควานมาอยู่นะ
โน้ เอา ไอเหี้ยมันมีตัว enchant กูตายนะ เราไม่มีเกาะเลยนะเว้ย
ไปข้างในสุดกว่าปะ
เรามีแค่โล่นะเว้ยอย่าลืม
มีอะไรไหมว่ามันตาย
มีอีก
ระวังนะ
แหลกเลยฝนตกแล้วแหลกพูดแบบแหลก
ฉันรักแกแล้วน้ำอิง เดี๋ยวนะคือตอนเวลาที่เราถ่ายทำอ่ะมันเป็นเวลา 01:04 นะ
ทำไมอะ
แล้วกูมาล่าโจรตอน 01:00
เราจะขุดแล้วนะ เราจะรอดไปด้วยกัน
เออขุดไปเลย พังบ้านมันเลย มีไหมไม่มี
อุ้ย
ชั้นบนไปดูชั้นบนก่อน
นอนก่อนได้ไหมแหลกจะ
ชั้นบนมี
มีอะไร
ไม่มีว่ะ
ไม่มีเหรอ
มี ชั้น สุด
ใช่ ตัวหัวหน้านี่ อ้าว
กากจัง
ได้ไหม
ของก็กาก
โอ้โห มันฝรั่ง
เก็บไปเถอะ
เปลืองทอสเลยเก็บธงด้วยเก็บธงด้วยถือว่าเรามาล่าโจรเราจะเอาไอ้พวกในนั้นไหม
เอออยากลองอ่ะ
มันมีตัว enchant นะต้องระวัง
แต่ว่า
เฮ้ยมันมีอีกมันมีอีกไอ้มึงเห็นไอ้ขาวๆข้างหลังนั่นไหมนั่นนั่น
อันนั้นมันเหมือนเป็นของอะไรปะ
ใช่ใช่มันต้องมีตัวขังอยู่
ไหนธง
ขอให้มันเป็นดีเถอะไอ้ตัวขังอะ
ทำอะไร อะไร โอ้โห
มันคือโต๊ะครับ มันไม่มีอะไรนอกจากโต๊ะครับ
เอองั้นกลับบ้าน
เอาไม่สู้กับไอ้แก๊งนั้นเหรอ
มั่นใจไหมล่ะ
เราเจาะรูแค่รูเดียวไงแล้วก็ตีมันจากข้างล่าง เจาะรูข้างล่างนะไม่ใช่เจาะข้างบนมันจะได้ไม่ยิงเรา
ยิงกูเหมือนเดิม เฮ้ยมันยิงกันเอง
ตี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 
เวลฟาร์มเวล วิ่งได้น้ำยา
เจ๋ง
ขุดต้องไปเอาของข้างใน
ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
กลับบ้านกลับบ้าน
โอ้กูหวังว่ามันจะมีอะไรดีป้อมโจรโคตรกากอะ
มึงดูสิ่งที่กูได้
เห็นแล้วน้ำยาแล้วเราจะหาไอ้นั่นจากไหนอะ
เดี๋ยวนะ
กูกำลังจะถามเลยละอองซากุระจากไหนอ๋อ Enderman
กลับบ้าน
ทางนี้ทางนี้ เดี๋ยว มึงต้องบอกลาคนดูก่อนเว้ย จบไปแล้วนะครับกับการสู้โจร
ก็ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืม
หลัง
กดไลค์ช่องกระปุน In Game
หลังหลังหลัง เอาใหม่
ไม่ทันเวลา ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับช่องกระปุน In Game นะครับทุกคน
มันใกล้มืดแล้วเนี่ยเลยนอนปะ
กับ นอนดิ กลับบ้านไปทำท่าตักถุง
เป็นรุ่น FF เหรอ
เออ จะได้กูจะได้ออกจากเกมนี้สักที ลืมทางกลับบ้านไหม
ไม่ลืมไม่ลืม
ตรงไปทางนู้น อยู่ไหนอะ
ไม่ได้วิ่งตามมาเหรอ กูใกล้ถึงบ้านแล้วเนี่ย
ใกล้ถึงบ้านแล้วเหมือนกัน
อ้าวแล้วถามทำไม ในเมื่อก็รู้ว่ารู้ทางกลับบ้านกันทั้งคู่ ถึงบ้านแล้ว ติด
เอ้ากูมาที่เนี่ย
มึงไปไหน
พิกัดเท่าไหร่
-969ข้างหลัง494
494
อยู่ไหนเนี่ยมึงไปทางทิศไหนของมึงเนี่ย ไป save เตียงแป๊บ มายังเนี่ย
ยังไปไม่ถึง
นานแท้ มึงอ้อมปะเนี่ย
กูเดินมาไกล
บ้านมันไม่ได้ห่างจากป้อมโจรขนาดนั้น
มาแล้ว
ยินดีต้อนรับกลับ ไหนท่าปักธงทำดิ
มา